มันไม่มีอาชีพศิลปินบัญญัติเลยในระบบสรรพากร
อาชีพแรงงานสร้างสรรค์เป็นเหมือนอาชีพอื่น คนในอาชีพนี้จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่มันเทียบเท่าได้กับสายอื่นๆ เราจะค้นพบว่างานสร้างสรรค์ในไทยมันถูกจำกัดกรอบด้วยอุดมการณ์ของรัฐ จะเห็นว่าศิลปะที่เติบโตในไทยได้ที่มันอยู่ในแกลเลอรี่มันมีไม่กี่ประเภท แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานด้านศิลปะแบบต่อต้านการเมือง คุณก็จะไม่ได้อยู่ในแกลเลอรี่แล้ว คุณจะไปอยู่ในคุกแทนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ศิลปะในไทยมันถูกจำกัดกรอบความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก งานที่มันขายได้ในตลาดมันก็ไม่ได้โอบกอดความสร้างสรรค์ขนาดนั้นนะมันยังเป็นงานที่เราเรียกว่างานแมส งานตลาดที่มันไม่ได้เปิดรับกว้างให้กับงานสร้างสรรค์ทุกประเภทมันก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้แรงงานไม่เติบโตเหมือนกัน ถ้าทุกวันนี้เราต้องทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ เราเอาเวลาไหนไปฝึกฝนฝีมือเราอะเราเอาเวลาไหนไปสร้างชื่อเสียงของตัวเองหรือหาพื้นที่ในตลาดอะคือมันไม่มี เราคิดว่าอาชีพแรงงานสร้างสรรค์เป็นเหมือนอาชีพอื่น มีบทบาทในการขับเคลื่อนให้แบบโลกใบนี้มันหมุนต่อไปได้ อย่างน้อยที่สุด คนในอาชีพนี้จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่มันเทียบเท่าได้กับสายอื่นๆ พอเราไม่ได้มีการคุ้มครองพวกนี้เราก็ต้องพึ่งการจ้างงาน เราไม่มีรายได้ประจำเราก็ต้องพยายามรับงานให้ได้มากที่สุดจนกว่าเราจะตายอ่ะ
มันไม่มีอาชีพศิลปินบัญญัติเลยในระบบสรรพากรหลาย ๆ ประเทศอย่างที่บอกไปเขาจะมีการยกเว้นภาษีของศิลปิน มันไม่ใช่อาชีพฟรีแลนซ์นะเพราะฉะนั้นระบบสวัสดิการของเขาจะได้เหมือนเหมือนกับคนที่มีอาชีพประจำทั่วไป
เราจะพบว่าประเทศเรามีสเปซด้านศิลปะน้อยมากๆ ต่อให้มีก็จะเป็นพื้นที่ของเอกชนที่อาจจะต้องเสียเงินอะไรเข้าไป ไม่ใช่ทางรัฐจัดให้ การที่เราจะมาเป็นแรงงานสร้างสรรค์ได้ มันไม่มีพื้นที่ที่คุณจะได้ทดลองหรือการก้าวเข้าสู่การเป็นแรงงานสร้างสรรค์เลย
คืออาจารย์คิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมมากกว่า คนไทยรู้สึกว่าศิลปะมันไม่ใช่สิ่งรอบตัว คือมันกลายเป็นว่ามันเข้าใจยาก มันแพง มันเป็นของชนชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ คือเด็กๆที่อยู่ต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ก็มีการไป museum ไปแกลเลอรี่ ของเราไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้น กลายเป็นว่าสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไป มันไม่มีการที่เอากลับมาสู่ตัว ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตั้งแต่เด็กๆ เราโตขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นนักสะสม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถ appreciate ได้
เราเชื่อว่าประชาธิปไตยมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งค่ะมันคือการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ว่าคุณสามารถมีอำนาจต่อรอง
ครับ
ไม่ว่าจะต่อรองกับรัฐ หรือต่อต่อรองกับนายจ้างหรือทุนที่มันสูงกว่าคุณได้หรือยัง การรวมกันของแรงงานมันคือสิ่งที่จะยืนยันได้ว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตยหรือยัง คนเรามีอำนาจพอหรือยังที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเลือกตั้งค่ะ